เราเห็นได้ว่าตัวของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มีทั้งถูกละเมิด มีทั้งรั่วไหล มีทั้ง เราไม่ได้สนใจ ข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับทรัพย์สินนะครับ ซึ่งเราประเมินมูลค่าไม่ได้ มีทั้งข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์เดียว หรือแม้กระทั่งเบอร์อีเมลเบอร์เดียวเนี่ยที่รั่วไหลในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มีแล้วก็กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะสามารถที่ทำให้ตัวข้อมูลเราเนี่ยแปลไปเป็นเงินสำหรับมิจฉาชีพได้พอข้อมูลส่วนบุคคลที่สำนักงานดำเนินการอยู่เนี่ยเราต้องดูแลรับผิดชอบคนไทย เกือบจะสิบจอในพื้นที่กลุ่มอสม หรือว่าหน่วยงานรัฐที่อยู่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยจะเป็นเรามีความเข้าใจว่ากรณีเคสศึกษาที่เกิดขึ้นในการที่ข้อมูลรั่วไหลเป็นยังไงบ้าง ตัวของมิจฉาชีพในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเว็บไซต์ไปตรวจจับลงโทษนะครับมากมาย และสิ่งที่เราเริ่มดำเนินการในปีนี้โดยที่มีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดนำร่องแห่งแรกก็คือเป็นครั้งที่หนึ่ง ต่อไปก็จะไปที่ทางเมืองชลแล้วก็จังหวัดอื่นต่อไปนะครับ ประเด็นที่เราจะให้ความรู้กับทุกท่านก็คือหนึ่งการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายมีซักถามข้อมูลท่านจะได้รับข้อมูลจากวิทยากรนะครับ แล้วก็ไปช่วยในการจิตอาสาในการป้องปรามป้องกันไม่ถูกละเมิดนะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่าความสำคัญของข้อมูลทำงานในครั้งนี้เนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านคงจะเป็นจิตอาสาแล้วก็สอและถ้าหากว่า ท่านสามารถไปบอกกับทาง เพื่อนฝูงญาติพี่น้องในความรู้เพิ่มเติม ในการที่จะมีความรู้เรื่องป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็แจ้งแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็ชุดข้อมูลส่งไปให้ท่านนะครับรวมทั้งเชิญท่านมาอบรมหรือข้อมูลที่เราจะมาให้ ในวันนี้แล้วก็การแบ่งแบ่งปัน
ภัยจากภัยคุกคามจากโลกไซเบอร์ด้วยค่ะนะคะตอนนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณ
เรียนท่าน เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ท่านคณะผู้บริหาร PDPC สร้างความรู้สู่ชุมชนภายใต้โครงการ เราจะได้ทราบว่าเขามีขอบเขตแค่ไหนที่เขาจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ได้ นะครับซึ่ง ทางสคสที่ได้มานำร่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดแรกนะครับก็ที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมทั้งชาวต่างประเทศนะครับที่ได้เข้า ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอเรียนท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเอกทัศน์ครับพลเอกท่านพลตรีส่วนที่ การปาฐกถาในเรื่องการสร้างเกราะ ป้องกันภัยทางไซเบอร์เนี่ยก็จะไม่ใช่เชิงวิชาการสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่าด้วยการพัฒนาทางสังคม ดิจิทัล
เงินเข้ากองทุน นะครับโอ้เขาปลอมเสียงอีกด้วย ก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมาติดศุลกากรติดติด ด่านติดนู่นติดนี่นะครับ ช่วยโอนเงินช่วยเคลียร์ให้หน่อยนะครับ แล้วมาจีบโอ้โห สาวๆ นี่น่าจะหลง แบรดพิตต์นี่ถ้าเกิดว่าสมัย สมัยรุ่นผมนี่ต้องณเดชน์ยาย่าเนาะสมัยนี้ไม่รู้ใครละ Facebook นะครับ เป็น ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งนะครับ จะมาสอนเกี่ยวเรื่องของการเล่นหุ้นการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย เอ๊ะ ท่านนี้คือใครเหรอ เราเราพอจะรู้จักไหมครับ พอดีผมอาจจะไม่ได้อยู่ ก็นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปที่เพจที่ท่านสงสัยนะครับ แล้วก็ไปกดตรงส่วนของ about นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ transparency ของเพจ ท่านก็จะเห็นว่าเพจของท่านนิเวศคนนี้เนี่ย ที่ผมไปเจอมาเนี่ย ปรากฏว่าเพจแต่เดิมเขาเป็นเพจของเวียดนาม เอ๊ะ ท่านเป็นคนเวียดนามหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ ดังนั้นอันนี้เข้าข่ายที่น่าจะเป็นการหลอกลวงแล้ว นะครับ ดังนั้นเวลาท่านไปเจอเพจใน Facebook เนี่ย ก็ขออนุญาตให้ท่านลองเช็คเรื่องของ transparency ดูนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร คดีออนไลน์ตอนนี้นะครับ ที่ได้รับแจ้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจนถึงประมาณช่วง สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเคส หกพัน กว่าล้าน มัน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ที่เราทำได้นะครับ และล้านหรือคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลขห้าที่ผมให้ท่านช่วยจำเมื่อสักครู่ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้ทันนะครับ สิ่งที่เราเจอการร้องเรียนมากที่สุดเนี่ยคือเรื่องของการขายสินค้าไม่ตรงปกนั่นแหละนะครับ เท่าไหร่ตั้ง สี่หมื่น กว่าเคสนะครับ จาก เจ็ดหมื่น ข้อมูลจากตัว Global Anti-Scam Alliance นะครับ ก็ ปีที่แล้วเนี่ยเราสูญเสียมีมูลค่าความเสียหายนะครับ ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พันล้านนะครับ ก็อันนี้เป็นหน่วยของต่างประเทศเขาเนาะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคนจำนวน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำแบบสำรวจของเขาเนี่ย ได้รับการติดต่อจากสแกมเมอร์ซ้ำๆ
PDPC สร้างความรู้สู่ชุมชนนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือว่า เราก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยให้ให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักรู้นะครับว่าเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะครับ ที่เราสามารถที่จะดูแลตนเองไม่ให้ไปละเมิดผู้อื่น แล้วก็ไม่ให้ถูกผู้อื่นละเมิดเป็นการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อีกหนึ่งทางด้วยต้อง โดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะต้องขอบคุณทางจังหวัดนะครับถ้าเป็นเป็นจังหวัดนำนำร่องในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ในกิจกรรมนี้แล้วก็เราก็จะดำเนินการ ลักษณะเช่นนี้ในที่จังหวัดอื่นต่อไปนะครับ
จะได้ผลมากน้อยเพียงใดครับที่เรามาประชาสัมพันธ์ตรงนี้
ครับได้ผลเนื่องจากว่าจริงๆแล้วการดำเนินการคุ้มครองเชิงรุกอะครับเราได้ดำเนินการในภาพรวมอย่างต่อเนื่อง เราก็พบว่าจริงๆแล้ว กำลังอันยิ่งใหญ่นะครับที่ให้การเกิดการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลประชาชนเนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือโดยเฉพาะยิ่งตัวเจ้าของข้อมูลเองประชาชนทุกคนเองต้องมีความตระหนักรู้ว่าทำอย่างไรเนี่ยไม่เป็นการละเมิดผู้อื่นแล้วก็ทำอย่างไรที่จะปกป้องคุ้มครองตัวเองจาก จากการ ผู้ไม่หวังดีได้บ้างครับ
ตรงนี้เราจะมีการป้องกันมากขึ้นเพราะว่าตรงนี้ยังมีการหลุดข้อมูลออกไปด้านนอก
ก็อย่างที่ที่จากสถิติที่เราตรวจพบนะครับแล้วเราก็มาเผยแพร่ให้ทราบนะครับข้อมูลที่หลุดไปอยู่ในมือมิจฉาชีพนะครับซึ่งตรงนี้ จริงๆแล้วการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันกลายเป็นกฎหมายที่ไปสู่การป้องกันได้ได้ดีที่สุดด้วยซ้ำครับเพราะส่วนใหญ่มิจฉาชีพเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเป็นสารตั้งต้นในการหลอกลวงก็ปรากฏว่าสามช่องทางหลักๆนะครับหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ การที่มิจฉาชีพเนี่ยไปเข้าถึงโดยไม่ชอบ การแฮกระบบอะไรต่างๆหนึ่งนะครับ สองก็คือปรากฏว่าเข้าถึงข้อมูลที่มีการเปิดเผยโดยทั่วไป
อย่างเช่น
อย่างเช่นมีการเผยแพร่ข้อมูลสิทธิสวัสดิการอะไรต่างๆที่เป็นการเปิดเผยโดยทั่วไปโดยที่ไม่ได้ระมัดระวัง นะครับมีการเปิดเผยเป็นชุดข้อมูลชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์โดยที่ไม่ได้มีการ ปิดบังหรือในส่วนที่ คนร้ายอาจจะใช้ประโยชน์หรือเกินความจำเป็นและอาจจะมามาใช้มาหลอกลวงได้อันนี้ก็คือ ช่องทางที่สอง ส่วนอันที่สามนี่ก็สำคัญนะฮะ จากตัวเจ้าของข้อมูลเองมีการหลอกถามมีการตกเบ็ดลักษณะ เว็บไซต์หลอกลวงให้เราเข้าไปมีการ ใกล้ชิดแล้วก็หลอกถาม ก็มีสามทางแต่ที่สร้างความตระหนักรู้ก็คือว่าหนึ่งนั่นคือในเรื่องของ การที่เข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบเนี่ยถ้าถ้าหน่วยงานต่างๆมีมาตรการตามกฎหมาย มีการดูแลรักษาความปลอดภัยของข้อมูลมาตรการเชิงองค์กรเชิงเทคนิคเชิงกายภาพว่าจะป้องกันตรงนี้ได้ นะครับสองก็คือการเปิดเผยความจำเป็นเช่นเดียวกันต้องมีความระมัดระวังความให้ความสำคัญกับข้อมูลที่จะเปิดเผย ก็จะป้องกันตรงนี้ได้สุดท้ายสามนะครับก็คือก็ให้ความรู้ของพี่น้องประชาชนก็ มี เท่าทันภยันตรายของมิจฉาชีพที่อาจจะมาหลอกลวงก็ต้องไม่เผยแพร่ข้อมูลด้วยตัวเองหรือไม่ให้ไม่ให้ข้อมูลที่มันมีเกินความจำเป็นมากเกินไปนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องที่ธุรกรรมหรือการที่ มี มีข้อเสนออะไรแปลกๆที่ต้องสงสัยเราก็ต้องหยุด
ครับแล้วเราจะจับกุมได้ยังไงในเมื่อข้อมูลเรารู้ว่าจากคนนั้นที่ คนที่เอาข้อมูลเรามาเปิดเราจะมีการดูแลและจับกุมได้ยังไง
อันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับการการละเมิดข้อมูลเนี่ยที่มันเกิด ผลร้ายแรงเนี่ยมันจะเป็นความผิด อาญาอื่นๆด้วยนะครับเราก็มีการขยายผลร่วมกับเจ้าที่ตำรวจเพราะว่าพอมันเป็นความผิดทางอาญาเนี่ย
ตำรวจไซเบอร์
ใช่ครับมันต้องมีการรวบรวมหลักฐานซึ่งเราก็มีการแชร์และเปลี่ยนข้อมูลกับทางที่ตำรวจที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการ
จับได้
มีการขยายมีการขยายผลจากที่ พี ดี พี เอ ไปสู่กฎหมายอื่น ประมาณสิบห้าเรื่อง ก็จับกุมไปแล้วประมาณสิบกว่าคนนะครับส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผิดพรบคอมด้วยแล้วก็จาก
ส่วนพี ดี
ดี เอส ไอ ก็มีนะฮะในเรื่องของการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารเด็กที่เป็นการค้าครับ
ครับส่วน พี ดี พี เอ นี่เกี่ยวกับสื่อที่มีการถ่ายภาพอะไรตรงนี้ด้วยไหมครับ ในการล้วงข้อมูล
คือ คือสื่อเนี่ยก็ เรียกว่า พี ดี พี เอ เนี่ยเป็นกฎหมายที่แบบไปเพิ่มเติม กฎหมายอื่นที่มีอยู่แล้วอย่างสื่อเนี่ยก็จะมีได้รับการ ยกยกเว้นในเรื่องของถ้าเป็นถ้าเป็นการดำเนินการไปตามจรรยาบรรณของสื่อ
ครับ
ก็จะไม่ได้ก็ไม่ได้มีบังคับใช้ นะครับแต่ว่าถ้าไปทำผิดวัตถุประสงค์หรือนอกเหนือจรรยาบรรณเนี่ยก็จะต้องบังคับใช้ตาม พี ดี พีเอด้วย
คล้ายๆแบบเรื่องส่วนตัวเอาแบบว่าอะไรกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ไม่ใช่เป็นส่วนรวม
ครับใช่ครับผม
อยากฝากยังไงบ้างครับ
ในส่วนของจังหวัดอยุธยา
ให้พี่ฝากเลยครับ
ก็ฝากว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับแล้วก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ มีความ ให้ความสำคัญระมัดระวัง ให้ตัวเองไม่ไปละเมิดผู้อื่นแล้วก็ไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดเราเนี่ย ทำอย่างนี้แล้วก็บอกกันต่อๆให้ความสำคัญร่วมกันเนี่ยก็ทำให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยได้ครับ
ส่วนท่านท่านแล้วว่าได้ประโยชน์อะไร
ครับจากที่วันนี้เราได้มีการนำร่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ เราก็คงจะต้องขอความร่วมมือทางท้องถิ่น ซึ่งซึ่งจะ อยู่ใกล้ประชาชนแล้วก็ทางอำเภอ ครับรวมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจอะไรเงี้ยนะครับ ต้องเข้าใจถึงถึงพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก่อน แล้วก็เอาไปเผยแพร่ แล้วก็รวมทั้งวิธีการที่เราจะป้องกันตัวเอง เพราะตอนนี้ มิจฉาชีพก็ยังยัง มีกระจายอยู่ในโซเชียล แล้วก็ยังโดน หลอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างวิธีการต่างๆ ซึ่งซึ่ง เราก็คงได้ทราบไปแล้วทีนี้ก็คงต้องประชาสัมพันธ์ แล้วก็ถ้ามี ปัญหาอะไรเนี่ย คราวนี้เราคงได้มีหน่วยงานที่ติดต่อได้โดยตรง เพื่อที่จะขอคำปรึกษาหรือว่า แนะนำว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ให้กับท่าน
คือท้องถิ่นนี่สำคัญมากเพราะว่าเนื่องจากผู้สูงอายุที่ยังไม่รู้เรื่องตรงนี้ก็จะโดนด้วย
สำคัญมาก ถูกต้องครับอ่า อ่าทั้งที่ทั้งที่เราก็ยังประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆ แต่ก็ยังมีหลายท่านที่ยัง ประสบปัญหานี้อยู่นะครับก็คงต้องให้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้การเผยแพร่มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะ ให้ความเข้าใจอย่างแท้จริงเพื่อที่แก้ปัญหาต่อไปในอนาคตครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ